สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับชายพนมเลยนะครับ ครับวันนี้ก็มาแชร์นะครับ ประสบการณ์นะครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่มีที่ครอบพัดลมอย่างนี้นะครับ นี่นะครับอย่าทิ้งอย่าทิ้งนะครับอ่ะ เราจะทำอะไรท่านดูนะครับ ง่าย ๆนะครับ ก็คือเป็น ที่วางรองเท้านะครับ แบบหรูเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะฮะ คือนะครับหลักการง่ายๆคือเวลาเราจะทำความสะอาดนะครับ เราก็สามารถที่จะ เลื่อนมาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ยกไปเป็นแผงได้เลยครับ ง่ายๆนะครับ เนี่ย นะครับ เราจะทำความสะอาดแล้วก็เลื่อนออกมาเลยนะครับ เนี่ยกวาดเก็บนะครับ นี่ครับ อย่าขายนะครับ อย่าขายอย่าทิ้งนะครับ ก็เอามาทำประโยชน์ได้นะครับ ที่ครอบพัดลมตัวใหญ่นะครับ อย่างนี้ ครับ อ่ะสำหรับท่านใดที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แชร์เรื่องง่ายๆครับ เรื่องยากไม่แชร์ เพราะทุกคนทำได้ เจอกันข้างหน้าสวัสดีครับ